ตรงนี้นะครับเป็นชิวแต่งนะครับ จะมีตัวหมุดกระจกนะครับ ทั้งสองด้านที่ปิดไว้นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเขาก็มาแต่งเป็นกระจกปลายแฮนด์แทนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้ามเบรกด้ามคลัตช์นะครับ แต่งเป็นสีทองประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ส่วนตัวท่อนะครับจะเป็นท่อแต่งนะครับ จะเป็นท่อ SC Project นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับผมวันนี้ผมมี CBR 650F นะครับ ปี 2018 นะครับ พี่แต่งหล่อมารอบคันเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเลยนะครับ ว่าชุดแต่งของ เจ้า CBR 650F นี่มีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ลูกค้าเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ โอเค ชุดแต่งชิ้นแรกนะครับ ชุดแต่งบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีชิวนะครับ ชิวเคลือบคาร์บอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นชิวแต่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวหมุดกระจกนะครับ ทั้งสองด้านที่ปิดไว้นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเขาก็มาแต่งเป็นกระจกปลายแฮนด์แทนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้ามเบรกด้ามคลัตช์นะครับ แต่งเป็นสีทองประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็บริเวณ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวอกแต่งนะครับ ลูกค้าเห็นหรือเปล่าเป็นอกแต่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมส่วนสภาพยางนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ลูกค้าดูสภาพยางได้เลยนะครับ นี่เลยครับผม โอเคครับ ต่อมาครับผมก็เป็นสภาพเครื่องครับ ลูกค้าดูได้เลยครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวท่อนะครับ จะเป็นท่อแต่งนะครับ จะเป็นท่อ SC Project นะครับ ประมาณนี้เลย รถก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สภาพยังไม่ล้างนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับผม นี่ครับ สภาพยางด้านหลังครับผม ยางด้านหลังก็เป็นซีรีส์ ดันลอปเหมือนกันนะครับ ลูกค้าดูได้เลยครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วน ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ก็เป็น แต่งเหมือนกันนะครับผมคุณลูกค้าโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับผมว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะครับ อุ้ยเชี่ย โอเค เลขไมล์อยู่ที่ 22,000 กิโลเมตรนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเรามาฟัง ราคากันได้เลยนะครับผม ราคาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ดาวเริ่มต้นนะครับที่ 9,000 บาทนะครับผมผ่อน 4,700 บาท 60 งวดนะครับ ส่วนราคาเงินสดจะอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับผมเป็น CBR 650F ปี 18 นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ